คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ BITCOIN นะครับ MATIC หรือว่า Polygon เนาะแล้วก็รวมถึง Solana นะครับแล้วก็รวมถึง CARDANO ด้วยนะฮะซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นวันที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆสำหรับ CARDANO นะครับก็ถือว่าตอนนี้ติดเทรนด์ Twitter เลยนะสำหรับช่วงนี้นะครับก็คิดว่าข้อมูลข่าวสารที่ผมได้รวบรวมมาเนี่ยน่าที่จะเป็นข้อมูลที่ได้ประโยชน์กับแฟนๆคริปโตกันทุกๆท่านเลยนะครับยังไงก็ ก่อนที่ไปดูกันผมก็รบกวนนิดนึงนะอย่างเช่นเคยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Crypto Dog ที่รวบรวมข้อมูลมาแบ่งปันกันในทุกๆเช้า กันในวันนี้หน่อยนะครับโอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ BITCOIN ก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ล่าสุดทาง Mega Whale เนาะหรือว่าคนที่ถือ BITCOIN 10,000 BITCOIN ขึ้นไปนะครับหรือว่าเงินหมื่นกว่าล้านบาทเนาะ ในขณะนี้นะครับก็ address ตอนนี้พุ่งขึ้นมาแล้วนะฮะหมายถึงว่าจำนวนกระเป๋าที่ถือ ขนาดเนี้ยหรือว่าใหญ่เม็ดเงินที่เป็น10,000 BITCOIN ขึ้นไปเนี่ยเพิ่มขึ้นมาตอนนี้อยู่ในประมาณสัก 89 address แล้วนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเติบโตขึ้นมาในช่วงที่ราคา Bitcoin dip หรือว่า drop ลงมาเนาะจาก 60,000 ลงมาเหลือ 40,000 ต้นๆในช่วงนี้นะครับถ้าเราเข้าไปดูชาร์ตตรงนี้ก็ได้นะครับผมจะสังเกตว่าเติบโตขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญในช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่า เกิดเหตุการณ์อะไรเนาะทำไม whale ที่กระเป๋าหนักต่างๆเหล่านี้ ถึงเพิ่มมากขึ้นในขณะนี้นั่นเองก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปพิจารณากันเนาะแต่ก็จากนั้นเวลาที่เราเห็น whale ที่ถือ Bitcoin 10,000 ขึ้นไปเนี่ย ถ้าเขาทำการเทขายเมื่อไหร่อ่ะแสดงว่าช่วงนั้นอาจจะเป็นช่วงที่ top ๆแล้วก็เป็นไปได้นะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปนะครับจะสังเกตว่าก่อนนั้นเนี่ย address นะอยู่ที่ประมาณสัก110 115 address เนาะแต่พอราคาที่มันแบบ คือราคา Bitcoin เวลาที่มันแบบพุ่งไปถึง 60,000 อะไรแบบเนี้ย address ต่างๆเหล่านี้ลดลงมาอยู่พอสมควรนะครับก็เลยดูว่าตอนที่ราคาสูงเนี่ย whale ก็ทำการเทอย่างต่อเนื่องเนาะแต่ตอนนี้ได้กลับที่จะมาซื้อแล้วนะแต่ถ้าพูดในมุมที่แบบเฮ้ยไม่ค่อยจะดีนักเอามุมที่ไม่ค่อยจะดีนักนะเวลาที่ whale ต่างๆเหล่านี้ ซื้อกลับเข้ามาเพิ่มเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่แบบเฮ้ย ราคา Bitcoin อาจจะยังไม่ได้ peak หรือว่ายังไม่ได้พุ่งหรือเปล่านะสมมติถ้าใครรอว่า Bitcoin กำลัง peak อยู่ ก็สมมติถ้าดูข่าวนี้อาจที่จะไม่ค่อยชอบนะแต่ถ้าเรามองมุมว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นช่วงที่ดีในการเก็บของ whale ต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เราเห็นว่า มีโอกาสที่ดีหรือเปล่าในการเก็บของนั่นเองอันนี้เพื่อนๆต้องเอาไปพิจารณาวิเคราะห์ข้อมูลต่อเพิ่มเติมกันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทางSentiment เนาะเป็นข้อมูลจากทาง on chain นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางของ BitMEX กันบ้างเนาะก็ล่าสุดนะฮะทำการ ซื้อนะครับผมสำหรับบริษัทแบงค์ ที่เก่าแก่มากๆเลยเนาะ268 ปีนะครับที่เยอรมันนั่นเองซึ่งถือว่าคือถ้าเราดูข่าวนั้นก็เฉยๆนะถูกต้องไม่ได้มีอะไรถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ย Exchange Crypto นะฮะ BitMEX ซื้อบริษัทแบงก์อย่างดั้งเดิมได้แล้วหรือว่าพูดง่ายๆแล้วว่าตอนนี้มีการใช้งานในส่วนของตัว Exchange ต่างๆที่อยู่ในโลกคริปโตเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะจนทำให้มีเม็ดเงินต่างๆมหาศาลที่จะเข้าไปซื้อ แบงก์แบบดั้งเดิมได้แล้ว หรือว่าพูดในอีกมุมได้ว่าเฮ้ยตอนนี้การเข้ามาของโลกของคริปโตเนี่ยหรือว่าการเทรดคริปโตเนี่ยตอนนี้ได้รับความนิยมที่เพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องในขณะนี้นั่นเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งยุคที่สดใสมากๆสำหรับเหรียญต่างๆที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับคริปโตนะนี่ผมไม่แน่ใจว่า BitMEX เขามีเหรียญหรือเปล่านั้นถ้าเพื่อนๆมีความรู้หรือว่ามีข้อมูลอะไรก็บอกกันมาหน่อยละกันนะครับแต่ก็ถ้าเราดูเหรียญต่างๆเนาะที่เกี่ยวกับคริปโตเนี่ยจะสังเกตว่าปีที่แล้วนะครับเหรียญ Exchange เนี่ยเติบโตมาเป็นพันๆเปอร์เซ็นต์นะสำหรับปีที่แล้วนะซึ่งปีนี้ก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปแหละว่าจะมีเหรียญไหนที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ Exchange ที่เติบโตเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะต้องยอมรับว่าคนที่เข้ามาใหม่ในโลกคริปโตเนี่ย คือต้องยอมรับว่าเขา โอ้โหถ้าจะให้เขาไป DeFi เนี่ยอาจที่จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างยากถูกต้องไหมแต่ถ้าให้เข้ามาเฮ้ยโอเคคุณสนใจคริปโตใช่ไหมคุณเริ่มที่จะ exchange ต่างๆก่อนเริ่มจากแบบนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ง่ายกว่าเนาะก็ไม่ได้แปลกใจอะไรถ้าการเติบโตของคริปโตมันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะส่งผลให้การใช้งานของ exchange ต่างๆมันเติบโตเพิ่มขึ้นไปด้วยได้นั่นเองนะก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปน่าจะสังเกตว่าอันนี้เป็น crypto exchange volume ทั้งหมดเลยนะฮะ ทั้งหมดรวมกันเนาะอันนี้ในตั้งแต่ตอนปี 2017 นะจะสังเกตว่าโอเคช่วง 2018 เนี่ยนิ่งๆทรงๆเนาะ 2019 ก็นิ่งๆทรงๆนะครับแล้วก็มีตอนปลายปี 2020 ก็เริ่มที่จะ peak ขึ้นมานั่นเองนะซึ่งตอนนี้ก็ยัง peak อยู่นะก็คือช่วงนี้ช่วงตั้งแต่ปลายปี หรือว่าต้นปี 2021 ก็ได้นะครับ peak มา 2 ปีนะฮะในช่วงนี้เนาะก็ถือว่าเป็น 1 ปีในปีที่แล้วที่ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดที่สำคัญมากๆใน โลกของคริปโตกันนั่นเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง MATIC หรือว่า Polygon กันบ้างนะฮะก็ตอนนี้ไลฟ์เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับ EIP 1559 ด้วยการทำการอัปเกรดในเรื่องของการที่จะให้เหรียญ MATIC ทำการ burn คล้ายๆกับทาง Ethereum ที่ได้ทำในกรณีแบบนี้เช่นเดียวกันนะฮะก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยละกันเนาะสำหรับ MATIC นะครับก็ต้องยอมรับว่า MATIC หรือว่าเหรียญ Polygon เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่ไม่ใช่ Ethereum Killer ถูกต้องไหมตอนนี้เขาก็กำลังพัฒนาเตรียมที่จะเป็น อีกหนึ่งส่วนที่สำคัญละกันในเทคโนโลยีของตัว ZK Rollup ถูกต้องไหมฮะก็ได้ไป partner ไปซื้ออะไรต่างๆ บริษัทต่างๆ เพียบเลยนะครับที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ ZK Rollup นะไม่ว่าจะเป็น Hermes นะครับเป็น Maiden ขออภัย Maiden นะฮะแล้วก็มี Russell Ponsky มั้งผมจำชื่อไม่ได้นะฮะก็เลยได้ว่า โอ้เอาเรื่องอยู่พอสมควรเนาะสำหรับเทคโนโลยีของ Layer 2ที่กำลังที่จะมาใน Polygon นะครับก็คิดว่าอนาคตถ้า Layer 2เติบโตขึ้นไปเนี่ย Polygon ก็จะได้อานิสงส์จากสิ่งต่างๆ เหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นด้วยนั่นเองนะก็ถือว่า Polygon เป็นหนึ่งตัวที่ไม่ได้จะมาเป็น Ethereum Killer อะไรแต่อย่างใดนะครับเรียกได้ว่ามาช่วยเหลือ Ethereum ในการสเกลเพิ่มมากขึ้นนะฮะแล้วก็ถ้าเราเข้าไปดูเนาะสำหรับตัว Polygon burn นะครับก็ตอนนี้ burn ไปแล้วกว่า 19,600 นะ 19,603 19,364 MATIC นะครับที่ burn ในขณะนี้ก็ คาดว่านะครับผมหลายคนก็คาดการณ์ว่าน่าที่จะ burn แต่ผมขอดูซิ น่าจะราวๆสัก 0.27% มั้งในแต่ละปีนะครับผมในการ burn ตัว MATIC เนาะ ในการทำธุรกรรมต่างๆนั่นเองนะก็ ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะที่ทำให้ตอนนี้ MATIC ก็ supply ก็จะลดลง แต่ก็ไม่ได้หนักคือไม่ได้ burn หนักเหมือน Ethereum อะเนาะแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันในการที่ MATIC พัฒนาเพิ่มมากขึ้นไปอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ ล่าสุดเนาะมีข่าวในเรื่องของตัว Coinbase นะครับผมก็ได้เตรียมเนาะที่จะ ใช้นะครับผมสำหรับ NFT Marketplace ที่ทาง Coinbase กำลังที่จะเปิดใช่ไหมที่มี whitelist เป็นล้านๆคนนะฮะเขาว่ากันแบบนั้นเนาะก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับแต่ผมคิดว่าก็คงจริงแหละเขาคงไม่โม้นะฮะ <laughs> ก็ whitelist เป็นล้านๆคนนะก็เตรียมที่จะ integrate นะครับผมร่วมกับทาง Mastercard นั่นเองที่จะให้คนเนี่ยถ้าจะเข้ามาซื้อ NFT ต่างๆบน Coinbase เนี่ย ตัว Marketplace ของ Coinbase เนี่ยก็ใช้บัตรเครดิตในการซื้อได้นะเพราะตอนยอนเราว่าสมมติถ้าเราอยากจะซื้อคอลเลกชันนี้โอ้โหถ้าจะต้องไปโอนเงินโอ้โหเปลี่ยน Ethereum โอนเข้า Exchange ต่างๆยุ่งยากวุ่นวายเนี่ย ก็คนก็คง โอเคแหละคนก็คงที่จะเข้ามาได้ยากขึ้นแล้วกันหรือว่ามีกำแพง barrier มันค่อนข้างเยอะเนาะแต่ถ้าเขาใช้แบบนี้ใช้บัตรเครดิตใช้ Mastercard ก็จะทำให้เม็ดเงินต่างๆหลั่งไหลเข้ามาในโลกของคริปโตผ่านทาง NFT Marketplace ของ Coinbase ได้นั่นเองซึ่งหลายคนก็คาดการณ์กล่าวกันเอาไว้ว่าอนาคตมีโอกาสที่ Coinbase NFT เนี่ยCoinbase NFT Marketplace เนี่ยมีโอกาสที่จะไปใช้ Polygon ในการที่จะเอามารองรับในการทำธุรกรรมต่างๆเพราะว่าถ้าจะให้ไปใช้ Ethereum Mainnet เนี่ยคงจะไม่ไหวนะในเรื่องของค่าแก๊สนะฮะก็เรียกได้ว่าทำให้ Polygon น่าสนใจ ในณขณะนี้นั่นเองนะครับรวมถึงนะครับ OpenSea ในณขณะนี้นะครับก็เรียกได้ว่า Volume นะเรียกได้ว่าเป็น all time record นะครับหรือว่า 3.5 billion ในเดือนนี้นั่นเองนะก็ผมคิดว่าจบเดือนน่าจะมี4 billion นะ4 billion ขึ้นไปไม่รู้จะถึง5หรือเปล่านะแต่ก็ถือว่าเป็นในหนึ่งเดือนที่เป็น all time high แล้วก็ถือว่ามีความต้องการในแง่ของการใช้งาน NFT หรือว่าซื้อ NFT ต่างๆที่เยอะเพิ่มมากขึ้นก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปว่า Coinbase จะเปิด NFT Marketplace เมื่อไหร่เพราะว่าเขาได้เปรยๆแบบนี้มาสักตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแล้วนะฮะก็ต้องรอจับตากันดูต่อไปว่าเขาจะเปิดใช้งานจริงๆเมื่อไหร่แต่ผมคิดว่าถ้าเปิดใช้งานจริงๆแล้วก็ใช้งานในส่วนของตัวบัตรเครดิต Mastercard ได้ผมคิดว่าน่าจะส่งผลให้คนเข้ามาใช้งานได้อย่างง่ายเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ต้องลุ้นนะฮะว่าจะใช้ตัว Polygon หรือเปล่านะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับข่าวนี้ยังไงเราลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะใช้ Polygon กันนะครับโอเคต่อมานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Animoca กันบ้างนะก็ถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ NFT นะฮะก็ล่าสุดนะครับผมระดมทุนกว่า 8 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะที่จะ ขยายแพลตฟอร์มนะครับผมสำหรับ NFT Marketplace ที่ชื่อว่า Burnt Finance นั่นเองนะก็หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม เข้าใจว่าน่าที่จะทำในเรื่องของ NFT นะถ้าเราเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเขานะก็ถือว่าเป็น NFT Marketplace เจ้าหนึ่งที่ถ้าเรา connect กด connect wallet นะฮะจะสังเกตว่าอยู่บน Solana นะก็ถือว่าเป็นเรื่องนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆสำหรับ Solana ก็ถือว่าAnimoca เนี่ยถือว่าเป็นเจ้าหนึ่งเจ้าใหญ่มากๆนะครับในวงการคริปโตเนาะก็ ตอนนี้ก็มาแล้วนะสำหรับNFT ที่อยู่บน Solana ก็คิดว่าคือไม่อยากที่จะให้มองข้ามกันแล้วกันเนาะสำหรับNFT ที่ตอนนี้โด่งดังใน Ethereum ถูกต้องไหมฮะแต่ผมคิดว่า Solana ก็จะสามารถได้กินส่วนแบ่งการตลาดได้พอสมควรแล้วกันในแง่ของเม็ดเงินต่างๆที่เข้าไปลงทุนใน ตัว Solana NFT นั่นเองนะครับไม่อยากจะให้มองข้ามโปรเจกต์ต่างๆที่อยู่บน Solana นะลองเข้าไปศึกษาข้อมูลต่อกันเอาเองนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ CARDANO กันบ้างนะฮะก็เรียกได้ว่าเติบโตมากว่า 50% ในช่วงที่ CARDANO นะกำลังจะมี Decentralized Exchange อย่าง SundaeSwap หรือว่าหลายคนเรียกว่า Someday Swap <laughs> Someday Swap ถูกต้องไหมก็ เตรียมที่จะเปิดนะครับผมในวันที่ 20 ก็คือวันนี้นั่นเองนะเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงนะว่า มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะทำให้ ADA เติบโตขึ้นไปนะครับผมคิดว่าต้องรอจับตากันดูต่อไปนะว่า SundaeSwap เนี่ยถ้ามีการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ย จะ น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนระบบจะลื่นไหลเป็นยังไงจะแตกต่างจาก Binance Smart Chain มากไหมจะแตกต่างจาก Ethereum ยังไง ผมเชิญชวนให้เพื่อนๆเราลองเข้าไปศึกษาลองวิเคราะห์ตัว SundaeSwap ดูกันนะครับเพราะว่าน่าจะมีส่วนสำคัญมากๆใน ส่วนของ ชุมชนชาว ADA อยู่พอสมควรเนาะแล้วก็ตอนนี้ถ้าเราเข้าไปดูนะจะสังเกตว่า CARDANO นะฮะก็เรียกได้ว่าติดเทรนด์ Twitter แล้วนะฮะหลังจากที่ไม่ได้ติดเทรนด์ <laughs> Twitter มานานนะไม่ได้ค่อยได้เห็นแบบนี้นานแล้วนะฮะก็ CARDANO ติดเทรนด์อยู่ในขณะนี้ก็ยังไงก็ รอจับตา ADA หรือว่า CARDANO เลยละกันนะครับสำหรับช่วงนี้เนาะต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ Comment of the Day กันบ้างนะฮะก็คุณ iMac เนาะ iMac Cop นะครับก็ได้เอามาบอกนะว่าระวังเฟดขึ้นดอกเบี้ยนะครับเดี๋ยวมันจะลงรอบใหญ่อีกต้องระวังกันด้วยนะครับผมว่ารอหลังเฟดขึ้นดอกเบี้ยแล้วดูกันว่าจะลงไปเรื่อยขนาดไหนแล้วเด้งกลับมาแรงอื่นนี่ก็ต้องขอบคุณมากแล้วนะที่เข้ามาเตือนแล้วก็เข้ามาแบ่งปันข้อมูลกันนะก็มีโอกาสเนาะที่ถ้าแบบมันเฟดออกมา ปรับอะไรแบบนี้ก็ โอ้ นะครับผมก็แต่ก็อยากให้เกิดไหมก็ไม่ได้อยากให้เกิดนะแต่ก็ระวังในเรื่องความเสี่ยงเอาไว้แล้วกันคือจะเกิดหรือว่าไม่เกิดเนี่ยไม่สำคัญแต่หมายถึงว่าถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราจะทำอะไรกับมันผมคิดว่าการเตรียมแผน2หรือว่าการเตรียมตัวอะไรบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกนะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงนะครับแต่การเตรียมตัวผมคิดว่าก็จะทำให้เราโอเคละจากอาจจะพลิกโอกาสจากที่มัน อาจเป็นวิกฤตก็อาจจะเป็นโอกาสก็ได้ถ้าเราเตรียมตัวนั่นเองก็เลยไม่อยากที่จะให้มองความเสี่ยงต่างๆนั่นเองซึ่งขอขอบคุณคุณ iMac มากเนาะที่ออกมาแบ่งปันข้อมูลนะถ้าใครมีข้อมูลอะไรเสริมผมคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะเพราะว่าพื้นที่นี้ก็อยากที่จะเป็นพื้นที่ของชุมชนเนาะถ้าใครมาดูคลิปวิดีโอเพราะว่าคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยก็คือจะเป็นคอมเมนต์ที่แบบอัปเดตข่าวล่าสุดถูกต้องไหม เพื่อนๆที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์ก็จะได้ข้อมูลกันไปนั่นเองนะครับผมก็อยากที่จะให้เชิญชวนเพื่อนๆเข้ามาพูดคุยแบ่งปันกันนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องอยู่แล้วนะครับถ้ามีข้อมูลอะไรก็เสริมผมมายินดีที่จะรับฟังแล้วก็ยินดีที่จะเรียนรู้นะใครมีความรู้อย่าเก็บไว้คนเดียวนะฮะพิมพ์กันเข้ามานะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลเนาะสำหรับเพื่อเสื้อผู้โชคดีนะครับก็คือคุณ ทนนิสันนะครับธิราพัฒน์เนาะขอโตแรง เป็นสีเขียวได้ไหมครับโอเคก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะยังไงก็ทักเข้ามาที่ไลน์ Crypto Dog แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะเดี๋ยวผมจะทำการส่งเสื้อ Crypto Dog ไปให้นะครับก็ต้องขอบคุณมากเลยเนาะที่เข้ามาทักทายพูดคุยแบ่งปันข้อมูลข่าวสารกันนะครับยังไงก็คลิปวิดีโอนี้ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลอะไรอยากจะเสริมก็อย่างเช่นเคยนะคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอถัดไป ผมจะมาทำการสุ่มแจกของรางวัลแบบนี้กันเช่นเคยนะครับยังไงอย่าลืมนะทักเข้ามาที่ไลน์ @cryptodog แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยเนาะหรือเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับอย่าลืมกดเข้าไปในลิงก์ด้านใต้คลิปนี้นะกดปุ่มจอยนะครับแล้วก็สามารถที่จะสั่งซื้อกาแฟให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ก็ต้องขอบคุณมากเลยในการ support กันเสมอมานะครับยังไงก็เดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ